กลับมาพบมาพ้อพี่น้องท่านผู้ชมอีกวาระหนึ่งครับ กับรายการเบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง รายการคลิปบ้านๆ ที่นำเสนอเรื่องราวของชุมชนต่างๆ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาตั้งแต่มีการตั้งบ้าน จนกระทั่งปัจจุบัน คลิปนี้นำพี่น้องท่านผู้ชมมาเลาะมาส่องเบิ่งความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวชุมชนคำบงเจริญสุข ซึ่งเป็นอีกชุมชนหมู่บ้านหนึ่งที่ได้พัฒนายกระดับจากหมู่บ้านธรรมดามาเป็นชุมชนเศรษฐกิจใหม่ ตำบลคำบงเป็นหนึ่งใน 13 ตำบลของอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2512 ซึ่งแยกออกมาจากตำบลเขือน้ำ ต่อมาได้มีการตั้งตำบลหนองหัวคู โดยแยกออกไปจากตำบลคำบง เมื่อวันที่ 13 กันยายน ปีพุทธศักราช 2534 พื้นที่ของตำบลคำบงนี่กะฝั่งด้านทิศเหนือติดกับพื้นที่ของตำบลหายโศก อำเภอบ้านผือ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับตำบลหนองหัวคู ตำบลเขือน้ำ แล้วกะพื้นที่ของตำบลปะโค อำเภอกุดจับ ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับตำบลโนนทอง อำเภอบ้านผือ ทิศใต้ติดกับตำบลสังกอ ซึ่งเป็นพื้นที่ของอำเภอกุดจับ ปัจจุบันตำบลคำบงมีพื้นที่ครอบคลุมหรือว่ามีพื้นที่ปกครองอยู่นำกัน10หมู่บ้านครับ ก็มีบ้านคำบงหมู่ที่1บ้านเจริญสุขหมู่ที่2บ้านดงหมูหมู่ที่3บ้านชัยเจริญหมู่ที่4บ้านนาล้อมหมู่ที่5บ้านนาล้อมหมู่ที่6บ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่7บ้านคำแหนหมู่ที่8บ้านดงเย็นพัฒนาหมู่ที่9แล้วก็บ้านคำบงหมู่ที่10จากประวัติความเป็นไปเป็นมาของหมู่บ้านเพิ่นเว้าไว้ว่า พี่น้องชาวบ้านคำบงนี่เพิ่นได้อพยพมาจากพุ่นละครับ ทางอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2500 โดยในช่วงแรกๆมานำกัน8ครอบครัวครับ ซึ่งนำโดย นายมี่ผลวิสุทธิ์ นายชู่เจริญศรี นายมาทินโนรส ในตอนแรกๆที่เพิ่นย้ายมาเพิ่นกะได้ไปตั้งบ้านตั้งเฮือนตั้งหลักปักฐานอยู่ทางบ้านดงย่างอำเภอหนองหานครับในตอนแรก แต่แล้วก็ได้อพยพโยกย้ายต่อมาเรื่อยๆ จนถึงบ้านคำบงในปัจจุบัน สาเหตุที่ เพิ่นพากันย้ายมาพื้นที่หม่องนี้ก็เพื่อ ที่สิเข้ามาจับจองที่ทำกินนั่นแหละครับเพราะว่าแต่ก่อนพื้นที่ของบ้านคำบงหม่องนี้เป็นบริเวณหรือว่าเป็นเขตซ้อมรบ ต่อมาเพิ่นได้ยกเลิก แล้วก็จัดสรรปันส่วน ให้ เป็นที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนคนละ2งานครับ ส่วนที่ไปที่มาของชื่อบ้านน้ำเมือง ในตอนที่เพิ่นเข้ามา ตั้งรกรากปักฐานนั่นนะครับ ได้ตั้งชื่อบ้านว่าบ้านนิคมคำบง ซึ่งบริเวณแถวนี้มี ลำห้วยไหลผาดผ่านคือลำห้วยคำบงเพราะว่ามีต้นไผ่คือมีไผ่บงนี่เกิดอยู่รอบๆบริเวณห้วยมากมายเพิ่นก็จังได้เอาชื่อของลำห้วยบงนี่แหละครับ มาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านชื่อชุมชน ส่วนสำหรับบ้านเจริญสุข หมู่ที่2ซึ่งเป็นพื้นที่เขต ติดกันนี่ครับ พี่น้องที่เพิ่นย้าย มาสร้างบ้านแปลงเมืองหม่องนี้ก็คือพี่น้องจากชาวบ้านคำบงนี่แหละครับ แรกๆเพิ่นกะ ได้ อพยพออกไปเพียงครอบครัวเดียวครับคือครอบครัวของ นายศรีมาศวิเศษ เมื่อปีพุทธศักราช 2517 จากนั้นก็ได้มีพี่น้อง ผู้คนนะครับอพยพติดตามออกมาอยู่ จนเกิดเป็นหมู่บ้าน เป็นชุมชนใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้ ปรึกษาหารือ นะครับ ประชุม นะครับหา ชื่อบ้าน เพิ่นก็จังมีมตินะครับ ให้ชื่อ ว่าบ้านเจริญสุขเนื่องจากเป็นชื่อเป็นนามที่ เป็นมงคล สิเฮ็ดให้เกิดความสงบสุข แก่ชาวบ้านที่สร้างบ้านเฮือนสร้างที่อยู่อาศัยอยู่ในชุมชนหม่องนี้ ครับได้นำพาท่านผู้ชมมาเลาะและกะเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของชาวชุมชนคำบงเจริญสุข ให้พี่น้องฟังแล้วกะสิ ลาละครับไว้พบไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ส่วนสิเป็นบ้านใดชุมชนใด ก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้แน่เด้อครับ ไว้พบไว้พ้อกันใหม่โชคดีมีสุขทุกท่านสวัสดีครับ